คลองพื้นฟ้าและโลกา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาแด่พระเจ้าเหนือฟ้าและโลกา ฮาเลลูยาแด่พระเจ้าเหนือฟ้าและโลกา ฮาเลลูยาแด่พระเจ้าเหนือฟ้าและโลกาฮาเลลูยาแด่พระเจ้า องค์ผู้อัศจรรย์เหนือมวลหมู่ดาว พระองค์บริสุทธิ์ บริสุทธิ์ ฟ้าสวรรค์เป่าร้องพระบารมี พระองค์บ ริสุทธิ์ บ ริสุทธิ์ องค์ผู้อัศจรรย์เหนือมวลหมู่ดาว พระองค์บ ริสุทธิ์ บ ริสุทธิ์ ฟ้าสวรรค์เป่าร้องพระบารมี พระองค์บ ริสุทธิ์ บ ริสุทธิ์ พี่น้อง พระเจ้าทรงสถิต ไม่ใช่แค่บนบัลลังก์ พระองค์ทรงสถิตอยู่ที่นี่ อยู่ท่ามกลางคุณ อยู่ในตัวคุณ นำชีวิตคุณสูงขึ้นทางเดียว ให้เราร้องนมัสการสรรเสริญพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจสุดกำลังและสุดความคิด ฮาเลลูยาขอบคุณพระองค์ฮาเลลูยา โอ้ องค์ผู้อัศจรรย์เหนือมวลหมู่ดาวเอเมนพระองค์บ ริสุทธิ์ฮาเลลูยา บ ริสุทธิ์ ฟ้าสวรรค์เป่าร้องพระบารมี พระองค์บ ริสุทธิ์ บ ริสุทธิ์องค์ผู้อัศจรรย์เหนือมวลหมู่ดาว พระองค์บ ริสุทธิ์ บ ริสุทธิ์ ฟ้าสวรรค์เป่าร้องพระบารมี พระองค์บ ริสุทธิ์ บ ริสุทธิ์ โอ้พระองค์ ขอบคุณพระพรของพระองค์ ขอบคุณความรักของพระองค์ ที่ทรงเทหลั่งลงมาในชีวิตข้าพระองค์ทั้งหลายทุกวันเวลา ขอบคุณพระบิดา ผู้ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรม พระองค์ทรงเหมือนเดิม วันนี้วันนี้และสืบๆไป ฮาเลลูยา พระบิดาในสวรรค์ เรารักพระองค์ เรายกพระนามพระองค์ บูชา ให้พระบัลลังก์พระองค์ประทับเหนือคำสรรเสริญ ให้ทั่วโลกาประกาศพระบาร มี สาธุการพระนามองค์ ทรงฤทธา ผู้ทรงครอบครองชั่วนิ นิรันดร์ สาธุการพระนามองค์ทรงฤทธา ทรงเป็นราชานิรันดร์ พระบิดาในสวรรค์ เรารักพระองค์ เรายกพระนามพระองค์ บูชา ให้พระบัลลังก์พระองค์ประทับเหนือคำสรรเสริญ ให้ทั่วโลกาประกาศพระบาร มี สาธุการพระนามองค์ทรงฤทธา ผู้ทรงครอบครองชั่วนิ นิรันดร์ สาธุการพระนามองค์ทรงฤทธา ทรงเป็นราชานิรันดร์ พระบิดาในสวรรค์ เรารักพระองค์เอเมนฮาเลลูยา เรายกพระนามพระองค์ บูชา ให้พระบัลลังก์พระองค์ประทับเหนือคำสรรเสริญให้ทั่วโลกาประกาศพระบาร มีสาธุการพระนา มองค์ทรงฤทธา ผู้ทรงครอบครองชั่วนิรันดร์ สาธุการพระนามองค์ทรงฤทธา ทรงเป็นราชานิรันดร์สาธุการพระนามองค์ทรงฤทธา ผู้ทรงครอบครองชั่วนิรันดร์ สาธุการพระนามองค์ทรงฤทธา ทรงเป็นราชานิรันดร์ สาธุการพระนามองค์ทรงฤทธา ผู้ทรงครอบครองชั่วนิรันดร์ สาธุการพระนามองค์ทรงฤทธา ทรงเป็น ราชา นิรันดร์ทรงเป็นทรงเป็นทรงเป็น ราชา นิรันดร์
This is my desire to honor you, Lord, with all my heart I worship you. All I have within me, I give you praise. All that I adore is in you.
Lord, I give you my life. I give you my all. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your way in me. ใจลูกปรารถนาถวายพระเกียรติด้วยวิญญาณลูกนี้นมัสการและทุกสิ่งภายในลูกถวายสรรเสริญผู้ที่ลูกเทิดทูนคือพระองค์ทั้งชีวิตสิ้นสุดใจมอบไว้ให้พระองค์อยู่เพื่อพระองค์ผู้เดียวทุกลมหายใจที่มีและทุกนาทีที่มีอยู่รับรู้ถึงทางพระองค์ทั้งชีวิตสิ้นสุดใจมอบไว้ให้พระองค์อยู่เพื่อพระองค์ผู้เดียวทุกลมหายใจที่มีและทุกนาทีที่มีอยู่รับรู้ถึงทางพระองค์
ฮาเลลูยา ลูกจะรับรู้ถึงทางพระองค์ ลูกจะไม่พึ่งพากำลังความรอบรู้และความสามารถของตนเอง ไม่พึ่งในสติปัญญาของมนุษย์ แต่ลูกจะเชื่อ ในพระคุณความรักของพระองค์ ลูกจะเชื่อ ในทางของพระองค์ว่าพระองค์ทรงสัญญาไว้ว่าเมื่อลูกพึ่งพาพระองค์พระองค์จะทรงกระทำให้วิถีของลูกราบเรียบ ตลอดการเดินทางของลูก ลูกขอให้พระองค์ทรงนำ พวกลูกจะตามการทรงนำของพระองค์ ทั่วฟ้าสวรรค์ ประกาศพระบารมี พระเจ้า ผู้ใดเปรียบปาน พระองค์ผู้ทรงงดงามตระการ เพราะพระองค์ทรงพระชน สถิตอยู่เหนือบัลลังก์ ล้อมรอบด้วยเสียงสรรเสริญ นมัสการพระองค์ ลูกจึงกราบลง ต่อองค์ผู้ทรงสง่า ราศี ผู้พลีพระชน นำเราให้คืนดีกับพระเจ้า เพราะพระองค์ฟื้นพระชน สถิตอยู่เหนือบัลลังก์ ล้อมรอบด้วยเสียงสรรเสริญ นมัสการพระองค์เพราะพระองค์ทรงพระชน สถิตอยู่เหนือบัลลังก์ ล้อมรอบด้วยเสียงสรรเสริญ นมัสการพระองค์เรานมัสการพระองค์ด้วยกันฮาเลลูยา เพราะพระองค์ทรงพระชน สถิตอยู่เหนือบัลลังก์ล้อมรอบด้วยเสียงสรรเสริญ นมัสการพระองค์ เพราะพระองค์ทรงพระชน และสถิตอยู่เหนือบัลลังก์ ล้อมรอบด้วยเสียงสรรเสริญ นมัสการพระองค์ เพราะพระองค์ทรงพระชน สถิตอยู่เหนือบัลลังก์ ล้อมรอบด้วยเสียงสรรเสริญ นมัสการพระองค์ เพราะพระองค์ฟื้นพระชน และสถิตอยู่เหนือบัลลังก์ ล้อมรอบด้วยเสียงสรรเสริญ นมัสการพระองค์ ฮาเลลูยา
ขอบพระคุณพระองค์ ที่ทรงชุบพระเยซูคริสต์ให้เป็นขึ้นจากความตาย งานได้สำเร็จลงแล้ว เราได้รับการไถ่แล้ว พ้นจากความแช่งสาปแล้ว พ้นจากความตายฝ่ายวิญญาณ พ้นจากความขัดสน พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บ ฮาเลลูยา ขอบคุณพระองค์สำหรับชีวิตที่ครบบริบูรณ์ ขอบคุณพระองค์สำหรับพระพรแห่งอับราฮัม ที่เข้ามาในชีวิตของเราในเวลานี้ เราขอถวายพระเกียรติทั้งสิ้น แด่พระองค์ ฮาเลลูยา ทราบไหมครับว่า พี่น้องไม่จำเป็นต้องเจ็บป่วยอีกต่อไป ให้เราชูมือของเราขึ้นนะครับ เตรียมรับการรักษานะ พระคัมภีร์บอกว่าถ้าเราสั่ง เชื่อว่าเป็นตามสั่ง ก็จะเป็นตามสั่ง และสิทธิอำนาจนี้อยู่ในพระนามของพระเยซูแล้ว การเจิมของพระองค์ก็อยู่ที่นี่แล้ว เป็นการเจิมที่จะหักแอกทั้งหมด วันนี้บางคนไม่ได้ป่วยมา แต่คุณถูกพันธนาการด้านอื่น ไม่ว่ามันจะเป็นพันธนาการใด มันก็จะต้องแตกหักไปด้วยเหมือนกัน เพราะผู้ที่พระบุตรทำให้เป็นไทยต้องเป็นไทยจริงๆ และต้องเป็นประสบการณ์จริงในชีวิตของเรา ฮาเลลูยา หลังจากวันนี้จะมีข่าวดีเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณมีความเชื่อแบบนี้ไหม ให้มีความคาดหวังนะครับคุณจะได้ยินข่าวดีเข้ามาในชีวิต ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ในพระนามพระเยซูคริสต์เราสั่งให้โรคทั้งหมด จงออกไปจากร่างกายของพี่น้องที่นี่ทุกคน ออกไปจากวิหารนี้ ออกไปจากร่างกายที่เป็นวิหารอันศักดิ์สิทธิ์และบริสุทธิ์ขององค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ โรคทุกโรคจงเหี่ยวแห้งไปถึงรากจงตายและหลุดออกไปจากร่างกายพี่น้องทุกคนในพระนามพระเยซูคริสต์ ขอบคุณพระองค์สำหรับการเจิมที่เทลงมาอย่างร่างกายพี่น้องทุกคนในเวลานี้ ขอบคุณสำหรับฤทธิ์ในการรักษาที่เข้าไปทำการรักษาซ่อมแซมทุกส่วนในร่างกาย ฮาเลลูยา พี่น้องครับเมื่อเราได้รับแล้ว เราควรจะขอบคุณพระเจ้าเอเมนไหม ให้เราขอบคุณพระเจ้าร่วมกันนะครับ พระเยซูเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ ที่แบกความเจ็บไข้ หอบโรคทั้งสิ้น ไปจากลูกแล้ว ด้วยบาดแผลของพระองค์ ลูกจึงได้รับการรักษา สิ่งที่พระองค์แบกไป ลูกไม่ต้องแบกอีกต่อไป ลูกเชื่อว่าการรักษาของพระองค์ ทำงานในร่างกายลูกในเวลานี้ ขับเอาโรคทั้งหมดออกไปแล้ว พี่น้องวางมือในส่วนที่เจ็บป่วยนะครับ พระวจนะของพระองค์กล่าวว่า ให้ขอบคุณดังนี้นะฮะพระวจนะของพระองค์กล่าวว่า เมื่อผู้เชื่อวางมือบนคนเจ็บคนป่วย เขาจะได้รับการรักษา ลูกเป็นผู้เชื่อ ลูกวางมือ ลูกได้รับการรักษา ลูกขอบพระคุณพระองค์ ที่ทรงไถ่ลูก ให้พ้นจากความแช่งสาป พ้นจากโรคทุกโรค ลูกจึงหายแล้ว ขอบพระคุณพระองค์ ขอบคุณพระบิดาเจ้า แพทย์ของลูก ในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมน ฮาเลลูยา ให้เราแสดงความเชื่อออกมาเป็นการกระทำนะครับขอให้เราก้มไปแตะที่เท้าของเราเหมือนเดิมนะครับ ให้เราชูมือของเราขึ้นสูงๆนะ ให้เราเอี้ยวตัวนะครับไปรอบๆ ให้เราหันคอไปทางขวาทางซ้ายนะครับ ให้เรากระโดดด้วยกันไหม หลายคนยิ้มนะครับ และที่ยิ้ม ก็เพราะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายตัวเอง ขอดูมือของคนที่ รู้สึกได้เลยว่าอาการดีขึ้นนะครับ ขอดูมือนะครับ โอเคชูมือสูงๆนะครับ โบกไปรอบๆนะครับหันไปมองนะครับหันไปมองแล้วก็โบกให้กันนะครับ ขอบคุณพระเจ้าแพทย์ของเราเอเมนไหม และทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้เป็นเพราะว่า พระเยซูทรง ฟื้นพระชน ขอท่อนแยกอีกทีได้ไหมครับ
ให้เราร้อง เพลงนี้ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับการรักษาการเจิมและการหักแอร์ของพระองค์ฮาเลลูยา ขอบคุณพระองค์พระเยซูคริสต์ เพราะพระองค์ฟื้นพระชน สถิตอยู่เหนือบัลลังก์ ล้อมรอบด้วยเสียงสรรเสริญ ฮาเลลูยา นมัสการพระองค์เพราะพระองค์ทรงพระชน ฮาเลลูยา และสถิตอยู่เหนือบัลลังก์ ล้อมรอบด้วยเสียงสรรเสริญ นมัสการพระองค์นมัสการพระองค์สุดจิตสุดใจของเราฮาเลลูยา เพราะพระองค์ทรงพระชน และสถิตอยู่เหนือบัลลังก์ล้อมรอบด้วยเสียงสรรเสริญ โอ้ฮาเลลูยานมัสการพระองค์ นมัสการพระอง ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าไหมครับ ฮาเลลูยาเอเมนขอบคุณพระองค์ฮาเลลูยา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 ขอบคุณพระเจ้าฮาเลลูยา